พี่ผมเพิ่งเปิดร้านกาแฟด้วย
เห็นละเห็นละ แต่ไว้ไปแต่ปัญหาคือไม่กินกาแฟแหละ
ใช่เหรอ ใช่เหรอถามอีกที พี่มาเป็นผู้ชายผู้หญิงอะ
ผู้หญิงครับผู้หญิง
ทำขนมเค้กโคตรอร่อยเขาทำเบเกอรี่อร่อย
หญิงกูไม่น่าไปกินกาแฟแล้ว ถ้าเขาทำให้เรากินคนเดียวก็คงดีสิใช่
กูสั่งประจำอ่ะ เขาขายดีสัตว์มึงพูดอย่างนี้ได้ผัวเขาว่าต่อยกูอีกไอ้เหี้ย
อ๋อ เอามีแฟนแล้วเหรอตัวที
จะแต่งงานแล้วจะแต่งงานแล้วครับจะแต่งงานแล้วครับ
เหี้ยเลย
อย่าเลยพี่ดิวเดี๋ยวทำครอบครัวเขาเล้าฉาน
เหี้ยไปดูรุ่นเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย มาไอ้เหี้ยกูพร้อมตาย
ผมตายแล้วนะ
<laughs> เพื่อนดีกว่า
โอ้ยน้องอีกแล้ว
ล่าสุดหลุดไปแล้ว
ข้างล่างตึกผมสองตัว
โอเคครับ
ช่วยมาหน่อยเพราะมามันชอบหมีงับ
<laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
มันช่วยยากอะตรงนู้นอะเดินไปน่าจะโดน
เชี่ย รอดมาได้วะ
โอ้มันรูดยูซี่โคตรเถื่อนเลย
เติมโฟข้างล่างมีนะ
อืม
สวยครับ
ไปครับ สวัสดีครับน้องพี่
ตึกนี้ตัวหนึ่งชั้นสองน่าจะขึ้นไปชั้นสามแล้ว
กระสุนเขียวหมดละ กระสุนเขียวหมดลงมา
เฮ้ยเชี่ยมันขึ้นมาข้างบนแล้วไอ้ไอ้เอิญ
ไม่ขอกระสุนเขียวหน่อยดิ
อ่าอยู่ขวา
มามามากูมากูตัวเขียว
ลงมาข้างล่างเจอเลยหน่วงอะไรมันเนี่ย
เอาหน่อยเอาหน่อย พี่ดอกปืนข้างหลังพี่มา
อ่ะคุณ
น็อกน็อกน็อก
เจ็บเจ็บสวย
เอาดีกูได้เลยนะเหลืออะไรละ
<laughs> ไม่
บันไดบันไดบันได
คนหนึ่งเก็บบันได
โดด
มามา
อ้าวเพื่อน
โดดโดด
พี่เดียวมาเราชาร์จพร้อมกันพี่ไม่มีคนมาเติมไปที่ข้างล่าง
ตกหมด ไป
มันโดดมันโดด
นั่นเดี๋ยว โดดตาม
บันไดบันไดตัวหนึ่ง
มันมีข้างนอกเลยนะ
เฮ้ยเหี้ยเจ็บ เดี๋ยวเจ็บ นี่ชุบตรงนี้ได้ เดี๋ยวใกล้ๆตัวหนึ่ง
เป็นไง
เชี่ย
สวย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 
ไปไกลน็อกไปแล้ว
สวยทุกคนสวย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 
ถึงจัด
ทุกคนสวยครับ
มันชุบอยู่ข้างบนมั้งน่าจะนะ
คุณไปจับมันเองข้างบนอ่ะ
มาละ
มาดิมาดิมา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 
ไอ้เหี้ย
ข้ามได้ละข้ามได้ละมามามา
ไปเลยไปเลยมันชุบอยู่ข้างบน
ไหนวะ
บนไหนบนสุดเลย
ไม่รู้ว่าพี่
ไม่น่าใช่บนสุดเรื่องคอร์สอยู่ ไอ้นี่คานไม่ใช่เหรอวะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไหนวะ
กูอะเจ็บแล้ว
มันอยู่ไหนอ่ะ
ตึกนู้นที่ตึกนู้น
โอเคนั่นไงพี่ เจอไม่เจอ
โอเค
เฮ้ยเสียงหลังตึกเรา
คุณดูชัด เฮ้ย ซ้ายมือ เดิน
กระโดดกระโดด
เหี้ย
เชี่ย
คิวกูโดน
พี่เดียวนิ่งไว้พี่ พี่เดียวอย่าขากลับมาพี่อย่าทำอย่างนั้น
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเกือบมาตะวัน
บอด
นี่มันไม่มีวิ่งพี่วิ่ง
นะ
อ้าวเหนื่อยไหวอะไรกับกูวะไอ้เหี้ย แค่กูทำตลกใส่แค่นั้นแหละหลังคานอกไปละดาดฟ้า อืม
มีคูณสามกับคูณสี่นะผมมาใครเอาวะ
ไม่เอา
ตอบแบบ
ที่แล้วใครมันยิงกูวะมันมีมันมีมันมีตี้เหลือด้วยระวังทุกคน คนดูหาผมตลกไง
มันยังเหลืออยู่เลย
เหลือเหลือเหลือมันเหลือเหลือ
อีเวนต์ครับ
เนี่ยมันยัง
มาเลย
มันยิงอยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้มันยิงอยู่แถวเนี้ย
มันมีมี ใช่มันยิงกูที่นั่นอ่ะ
จะลงไปเอามันนะ
อะไรกูวิ่งวนให้เลยกูล่อเลยอ่ะมาดิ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 
แป๊บนึงพี่มันไฟ ของ
ระเบิดอีกลูกนะระวังนะ
สวย
สวย
ไม่เท่าไหร่ครั้งแรกบ้าติดตามปีหนึ่งเล่นลิ้นนะคนดู
คนดูเล่นนิ้นก็ด่า
มีทุกท่านเลยครับแชร์เข้ากลุ่มคนรัก Earnny แล้วค่ะเหลือเชื่อ
ต้องงานละครับ
กลุ่มอะไรกลุ่มคนเลี้ยงงูกลุ่มคนเลี้ยงงูสิงในประเทศไทยเลยครับ
ต้องงานละครับ
ชมรมคนเลี้ยง
เออเสียง
ชม ที่เสียงมันตุ้งตั้งตุ้งตั้งไว้มาก
ใช่เสียงเหมือนยางแตกอะเดินหน้าผม อ๋อบอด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 
โอ้ยโดนวงไม่มียาน้ำไม่
เฮ้ยเสียงรถอ๋อ
เฮ้ย บ้านเศรษฐีมี
มีมีให้มีคนโดดร่มลงมาเอิญข้างหน้า
หน้าผมเลยวะ
จ้าที่ไหน ว้า
โอ้ย
โอ้
โอ้
โอ
ย
้โอ้ยเฮ้ยกูจะไปช่วยพี่ดิวเป็นกูที่ลำบาก โอ้ยโอ้ยชุบหน่อยสโมกเลยมาเลยสโมกปลาเลยไปตรงผม
เชี่ย แม่แล้วโห ว่าท่านั่งไม่ได้วะคนดู
เกิดได้ป่ะพี่ดิว
ได้ได้ได้ก็ได้ก็ได้
นอกครับวิกฤตที่ผ่านแล้วเชี่ยไปไม่ได้มากไปไม่ได้
ไปไม่ได้มันมีไกลอะยิงอะ
ไปไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ชาย
มันอยู่ตรงไหนอะ
หน้ากูเลยหน้าชนเลยสายสุดนี่มันอีกตี้หนึ่งไว้มาก
ซ้ายมือ
มันติดอะไรวะ
สามตัวกูเห็นละ
มีตัวหนึ่ง
สวยนะ
ถ้าฟรีๆเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามเฟรมมาเฟรมชวนครับแน่ตัด
น็อกดิตัวไกลน็อก
สวย
นี่ วงบีบแล้วนะคะ
ห้องสาม ไปไกลเกินว่ะเรา
กำลังเก็บของก่อน
วงแรงนะมั้ง
ไม่แรงนะเก็บของได้เก็บไม่เฮ้ย
โอ้ยเฮียสโมกหน่อย
รูปได้นะมันอยู่ตรงไหนวะ
ล้ม
mark
สมอง
ล้มแล้ว
หน่อยดิ
ไม่มี
ยา
มันอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้
อยู่ตรงบ้านบ้านหมาบ้านยาวอะ มียาป่ะเนี่ย
มีมีมีแต่ไม่มียาน้ำ
ตัวเดียวปะ
ไม่มีเกาะด้วย ตัวเดียวเดียว
เกาะก็ไม่มีเหมือนกัน
มียาน้ำปะ
เห็นละไปยิงแม่งให้
โอ้ยเฮียเก็บของไอ้มาเล่นก่อนเสียงเดินหลุดข้างหน้าตัวนึง
หึ
ใช่ปะเสียงหลุดหน้าเราตัวนึงปะ
ไม่ไม่ไม่ได้ยินนะ
มีเหรอมันวิ่งกลับไปนู่นแล้วมันวิ่งกลับไปนู่นแล้ว
เข้าวงดีกว่าปะ
ได้
มีรถกันใช่ปะ
เข้าวงไปมากไปวงไกลไม่
มีครับมี
เออ
ไหวแล้วผมไม่มียานะ
ป่ะ
เสียงหายไม่มี
เฮีย
ไงคิดเด็ดเลยกูอะปลอมตัวเป็นต้นไม้อยู่
โอ้โหพี่เรียบร้อยกูน็อก เจ็บน็อก
ไม่น็อกไม่น็อก
เฮ้ยเสียงเดินอ๋อเดินดี
เฮ้ยมีรถมาก
เฮ้ยมีรถขวามือ
คือใจโลกูจะพันคอตาย
ไหนอะ
ไปวันละ
ไปเลยไปเลย ไปหาเกาะในบ้านก่อน
ไม่มีเสียงอะไรเลยเหรอตอนนี้ แกให้
เออมีคนมาขอโค้ดความไวกูอ่ะที่ถือว่าตาถึงนะหุ่นเนี่ย
ขับชาร์จแบบ stealth ไม่มีเสียง
เที่ยจะมีคนมาลงอยู่วะสัตว์
เฮ้ยพี่หน้าผมหน้าผมมีคนพี่ บ้านนี้ชั้นสอง
โอ้โหสามร้อยกว่าเมตร เสียวว่ะ
รถมารถมันมาพี่
มีรถมา
ไอ้เหี้ยกู
บนหัวเรา
กู
ต้องไปช่วยเหรอ
เลยพี่
มีไฟแล้วก็
แป๊บนึงอีกประมาณ
เดี๋ยวกูวิ่งไปค้ำหัว อีกสักพักเลยของกูอ่ะสู้ไปก่อนนะเผื่อๆมึงเก็บหมดแล้วกูยังไม่ถึงเลย
มามามาทำได้ละ
ที่ระวัง
เฮ้ย
กูเห็น
สาม
อ๋อ
กูเห็นกูเห็น
ตัวพี่สามตัว เออ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
น้องหนึ่งน้องหนึ่งสวย
น็อกอีกหนึ่ง
พี่ปะวิ่ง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 พี่
น็อกสองแล้ว น่าจะอยู่ในสโมกไอ้มามันต้องเล่นสุดนะเพราะเราไกล
ใช่ใช่ใช่
กูวิ่งกูวิ่งใกล้นะกูวิ่งจ่อนะ
ระเบิดเลยอีกสองลูกเอาผม
จะได้ไปช่วยด้วยเฮีย ไม่ มึงเอาพี่กูหนัก
เจ็บมากละ
ตรงนี้ตัวหนึ่งเจ็บ
จังหวะ
สวยเหลือ
สวย เฮ้ยมันชุบเพื่อนเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยมันปั๊มยาอยู่ตรงนี้ออกออกหลังมา
แล้วสอง
เฮียแล้วแล้ว
เออ
สวย
เดี๋ยวกูหน่อยกูจะตายแล้ว
แล้วเพื่อนกูไม่ตาย แต่มาจะตาย
สวัสดีครับน้องชายพี่
อ๋อกูน็อกรอบหนึ่งแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ยกูจะตาย
เอ้าเฮียปืนลั่นโทษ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 
ไอ้ดีนะเรียกกูไม่หมดหลอด
ไปทาง
เล่นโชว์ของหน่อยเผื่อสังคมสังกัดเขารอรับต่อ
เขาบอกเสือไปสิ้นลายอ่ะมึงอ่ะเขาบอกเงี้ยช้างซ่อนงา
ทุกวันนี้ซ่อนเงินนะดิ
โอ้โหวงเข้าร้อนว่ะ
เหี้ย
เฮ้ย
ตาย
วงก็ไม่เอาเรา
บนเขาแดงมี
ไม่น่าสัตว์
เลยว่ะกูว่าเราวิ่งอย่างเดียวแน่เลยตลอดทาง
หายสี่สิบชิ้น
โอ้ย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  ใครยิงกูพอแล้วพอแล้วพอแล้ว มันวิ่งทานเฟอร์บ้าน มีปะ
นี่เหี้ยอะไรขวาไอ้สัตว์ขวา ไม่ใช่นี้
มันมีสโมกไอ้เหี้ย
เออขวาไอ้ซ้ายซ้ายแบบดรอปที่เหี้ยเลยอะ อืมไอ้เหี้ยมันยังอยู่ไอ้ <laughs> เลย
ที่กูไม่รู้มันอยู่ไหนแล้ว
เนี่ยเออเนี่ยมันอยู่ตรงข้างหน้ามึงเนี่ย
ข้างหลังกูไม่น่าอยู่
เฮ้ย
สวย
มันจะปาระเบิด
ปาระเบิดอะไรครับตายก่อนอย่าพูดมากได้ปะเฮ้ยสวัสดีคนดูหกร้อยเจ็ดสิบห้าคนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ที่จะตายเพราะขับรถ
ตายเพราะครับ